เป็นเรื่องซึ่งเขาบอกว่าเป็นนางงามผู้ประกวดแล้วกันนะฮะ Miss Universe คนหนึ่ง
ค่ะ
ไปเหมือนกับว่าอยู่ๆก็ผอมแล้วคิดว่าตัวเองโดนคุณไสยก็เลยไปปรึกษากับอาจารย์ขุนกวีหลายท่านคงคุ้นกับเจ้าตัวดีแล้วเนี่ยนะฮะซึ่งเขาก็จะมีวิธีการดูแลอะไรของเขาเนี่ยแต่เขาไม่คิดเงินแล้วบางคนไม่มีเงินแกก็ให้เงินให้ข้าวกลับไปกินอีกปรากฏว่านางงามคนนี้ คือเบื้องต้นเนี่ยเหมือนกับว่า Facebook ขอบคุณชมรมคนเลี้ยงผีด้วยนะฮะอันนี้อาจารย์ขุนกวีศรีสยามสำนักวิมารอสูรเผยแพร่ภาพผู้หญิงคนหนึ่งเป็นนางงามเวทีแห่งหนึ่งเห็นบอกว่าเธอเชื่อว่าเธอโดนคุณไสยเลยทำให้เสียโฉมและหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะพอคุณขุนกวีแกเห็นแกก็บอกเฮ้ยทำไมผอมขนาดนี้ทำไมตาโหลเจ้าตัวเองก็เชื่อว่าตัวเองโดนของจริงๆเห็นบอกว่ามันมีภาพทำพิธีด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนที่คุณขุนกวีขอดูรูปตอนเป็นนางงามดูตอนที่หนึ่งก่อนนะฮะ
อ่ะ ดูตอนรูปก่อนนะคะ
เสียงสิ
เปิดแมส อายุ24หลุดทำไมหน้าผอมเหมือนผีจังวะมึง ตาเตอโหลอะไรก่อนนี่หน้าอย่างนี้หรือเปล่า แล้วทำไมทำหน้าเป็นอย่างเงี้ยมึงโดนทั้งบ้านหรือเปล่าเนี่ย กินอาหารไม่ได้อาเจียนน้ำหนักลดลง10 โลกูว่าแล้วกูขอดูรูปก่อนนี้ได้ไหมกูอยากเห็นว่ะ24 ปีด้วย อยู่ชลบุรี โอ้โห
กาตาร์ได้แอร์เอมิเรตส์
มีพระทักว่ามีแฟนเก่าชาติที่แล้วชื่อทอง ยังตาม มาในชาติปัจจุบัน ชื่อทองใช่ไหมแฟนเก่า
ทองเหรอ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะน้องผู้สอบประกวด นางงามเรียกอย่างนี้แล้วกันนะฮะก็เอารูปในอดีตให้กับทีมงานคุณขุนกวีดู เป็นนางงามมาก่อนขึ้นเวทีประกวด
เขาบอก สวยจังเลย
นี่ฮะไหนดูหน่อยนะฮะ โอ
อันนี้คน้นี้คนนี้คนนี้ แม่ก็โดนแล้วลูกจะรอดอ่ะ อันนี้คนนี้คนนี้คนนี้ไหนนะชัดๆเนี่ย สวยนะสวยนะ ลดลง10 โลเลย
อยู่ๆน้องเองก็น้ำหนักลดอ่ะเดี๋ยวไปดูอย่างรวดเร็วนะฮะหลังจากนั้นก็มีการส่งการสวดอะไรนะพิธีของคุณขุนกวีเขาเดี๋ยวลองดูเลยนะฮะอ่ะเปิดขึ้นมาเลยฮะอย่างรวดเร็วเลย และ
เอา พี่น้องกันนะโอเค โห แล้วอยู่ครบด้วยดิดูดิแต่ละคน
ผู้ชมครับในบางช่วงบางตอนเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าระหว่างที่ทำพิธีเนี่ยน้องที่เป็นนางงามเนี่ยก็ร้องกรี๊ดขึ้นมา
ออกมาออกมามึงอนิจจานิจากาเยกาเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังโอมพระพุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพาเอาพระยามนของกูนี้นะให้ไปถูกไอ้สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่มันชั่วร้ายที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายที่มันแฝงอยู่ในมันอ่อนอยู่ดังกบซบอยู่ดัง พระมหาองค์นี้ด้วยเวสทาวุธทางด้วยเวสออกไปนะที่มันหลุดที่มันแฝงอยู่ที่มันกินอยู่ที่มันกินอยู่เนี่ยที่มันกินอยู่เนี่ยที่มันกินอยู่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 เนี่ยออกไปที่มันกินอยู่ไปบอกว่ากินอยู่ไปไปเวสะภุสะ เวสะภุสะเวสะออกไปออกไป
ชมฮะหลังจากนั้นเนี่ยตัวน้องเองก็กรีดร้องขึ้นมาด้วยเสียงดังเนี่ยนะฮะ
ไป
โอ้
ไปไป ไปไป ไป ไปออกไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะหลุดออกไปหลุดออกไป
นี้เราไปเจอคุณขุนกวีเราก็ถามขุนกวีว่าอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว
ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะน้องมาที่สำนักนะคะแล้วก็มากับคุณแม่ตัวเองก็ไม่รู้จักน้องมาก่อน
อ๋อแม่ไปด้วยเหรอ
แม่มาด้วยค่ะแล้วก็บอกว่าน่าจะโดนของทั้งคู่เลยทั้งแม่ทั้งลูกเพราะว่ามีอาการแปลกๆตั้งแต่อยู่ที่บ้าน คุณขุนกวีบอกว่าไม่รู้จักน้องแต่ขอดูรูปน้องเพราะรู้สึกว่าน้องเนี่ยหน้าซูบตาโหลแล้วพอดูรูปเขาถึงได้รู้ว่าเอ้ยจริงๆตัวจริงเนี่ยสวยมากเขาก็เลยเล่าให้ฟังบอกกินอะไรไม่ได้มา7 เดือน
หลุดออกไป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 ด้วยเวสะภุสะโดยออกไปกูนะ
แล้วก็อ้วกออกมาคือกินอะไรอ้วกออกมาหมดเลยเจ้าตัวเนี่ยด้วยความเชื่อนะคะ
โอมพัดพานะพัดพานะเอาสิ่งที่ไม่ดีที่อยู่ในตัวในกายนะ
เขาเชื่อว่าเป็นการเหมือนกับถูกวิญญาณตามมาหลังจากนั้นไอ้ภาพเนี้ยตอนที่เอาไม้กระทุ้งเอามีดจี้น้องก็ร้องออกมาแล้วเขาก็เชื่อว่าตอนนั้นวิญญาณหายไปแล้วเหตุการณ์นี้ถือว่าดีนะที่มาหาคุณขุนกวีเพราะขุนกวีบอกว่าวิญญาณที่ตามสิงน้องเนี่ยกินร่างน้องไปได้แค่
ที่อยู่ออกไปนะออกไปให้ผู้ที่กระทำมานะมีความสัตย์ไม่สัตย์ไม่เสียไม่เสียด้วยเดชะ ด้วยเวสะ ทาวุธังเวสะภุสะเวสกทาวุธังเวสะภุสะเวสกทาวุธังเวสะ ทาวุธังเวสะภุสะเวสกทาวุธังเวสะ
40% ถ้ามาช้ากว่านี้จะตาย
ความเชื่อ
ดูไม่ใช่เขาแล้วอ่ะ มันเหมือนกับโดนของแล้วโดนกินมาอนาคตถ้าเกิดไม่ช่วยเขาก็น่าจะบ้า ไม่บ้าก็เสียชีวิต เพราะว่าตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าเขาสวยเป็นนางงามนะก็เคยประกวดมิสยูนิเวิร์ส ผมไม่คิดเลยว่าเขาแบบเฮ้ยเขาจะสวยอ่ะ ไม่เคยเลยไม่รู้จักด้วย คือมาถึงปั๊บก็เหมือนกับลูกศิษย์ธรรมดาเนี่ยก็มานั่ง แล้วเขาบอกว่าเขาเคยประกวดผมขอดูรูปในอดีตปั๊บโอ้โหเฮ้ยสวยอ่ะแต่ที่มานั่งตรงนั้นไม่ใช่เขาอ่ะ คนละคนเลยอ่ะ ตัวเขา เนี่ยเขาสัมผัสได้อยู่แล้วว่าเขาเหมือนมีอะไรบางอย่างเนี่ยอยู่แล้วเขา มีครูบาอาจารย์แนะนำมาบอกว่าให้มาหาผมอะทางราชบุรีอะเหมือนเขาสื่อว่าให้มาผมก็เลยมาตามที่ว่าครูบาอาจารย์เขาให้มาเพื่อมาให้ผมช่วย ประมาณนั้น
ก็คือไม่ได้คิดเงินก็แล้วแต่อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะถ้าไปถามหมอหมอก็บอกว่าเอาจริงขอไปตรวจสุขภาพอันนี้เราก็ถามคุณหมอนะคุณหมอก็จะพูดบอกอันเนี้ยบางครั้งต้องไปตรวจสุขภาพแต่อันนี้เขาหวังไปพึ่งทางใจ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดเราเจอน้องโบด้วยนะฮะโทรศัพท์ถามบอกโบเคยเป็นนางประกวดผู้เข้าประกวดนางงาม
ประกวด
Miss Universe Thailand 2017 ถามบอกโบเกิดอะไรขึ้นคือภาพโบเอาจริงคือผอมมากถ้าเทียบกับรูปในอดีตเนี่ยนะฮะโบบอกว่าเอาจริงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับมีคนทักว่าน้องเนี่ยโดนลมเพลมพัดแล้วตอนที่น้องเนี่ยไปถึงไอ้ตอนที่คุณขุนกวีเขาเอากระบองแตะเนี่ยนะฮะน้องบอกณตอนนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่ายังไงฝ้าย
เอาไม้ น้องบอกว่าเจ็บจริงๆนะคะทั้งที่คุณขุนกวีเขาไม่ได้ทุบหรือว่าจิ้มแรงแค่เอาไม้มา ทาบที่ท้องเฉยๆแต่หนูเนี่ยรู้สึกว่าเจ็บที่ท้องและพอกลับมาถึงบ้านหนูก็อาการดีขึ้น
เวสะโอเคขึ้นไป เนี่ย Miss Universe
งานนี้หนูไม่ได้เสียเงินเลยสักบาท
ปีไหนวะ
แล้วอาจารย์ยังบอกว่าให้ถ้าให้อะไรก็คือเอาไปทำบุญ
2017 โอ้หลายปีแล้ว
พอหนูกลับมาอยู่ที่บ้านหนูก็กินข้าวได้มากขึ้นค่ะพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่
เฮ้ยปล่อยผมสวยกว่าปล่อยดีกว่า
ยอมรับคนวิจารณ์เยอะแต่ตัวเองไม่สนใจนะ
มานี่
คือไอ้ตอนที่เวลาเขาร้องเนี่ยคือบางคน
คะ
เราทนได้ใช่ไหม
ก็โทษทีนะทุกคนคงรู้ว่าผู้ชายบางคนก็ไปแซวเชิงคุกคามกับเสียงร้องเนี่ยนะฮะ
เนี่ยเท่าเดิมเห็นไหมที่กูบอกว่าถ้าเกิดมึงทนนะ ไอสิ่งที่มันอยู่ในตัวที่มันยังกินมึงยังไม่ถึงประมาณสัก
แต่เขาบอกเขาไม่ได้สนใจมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็เรื่องของท่านเอง
60% ขึ้นไปเนี่ยแต่ถ้าเกิดมันกินประมาณ 70